สวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยพินิจนะครับผมจากเพจชิลเลอร์ระบบหล่อเย็นและอะไหล่เครื่องทำความเย็นนะครับวันนี้นะครับช่างเขา run เครื่องนะครับขนาด2ตันนะ 24,000 BTU ครับผม เอาไปส่งที่นิคมปิ่นทองระยองนะครับอ่ะ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวผม ให้ดูรายละเอียดนะครับ โอเค ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ run อยู่นะครับดูนะ high ประมาณ300 psi นะครับ low ก็ประมาณ ตรงนี้60 psi นะครับแล้วก็ประมาณ70 psi ครับด้าน low นะตัวนี้เป็น R22 นะครับ อุณหภูมิน้ำนะครับ ประมาณ11องศานะเราเริ่มสตาร์ทที่28องศานะครับเมื่อกี้นะ ตรงนี้ก็จะมี temperature control นะครับผมแล้วก็ สวิตช์ปั๊ม circulate and supply นะแล้วก็สวิตช์คอมนะครับแล้วก็ high pressure นะครับวัดแรงดันด้าน high side นะตัวนี้เป็น R22 นะ high 300นะครับตัวนี้นะ run นะ low pressure นะครับประมาณ6 70นะครับดูนะ อยู่กึ่งกลางระหว่าง60กับ80คือ70 psi นะครับ แล้วก็กระแสนะครับผม ของคอมนะครับประมาณ 3.5 แอมป์นะครับ เฟสที่2ก็ 3.9 นะครับใกล้เคียงกันนะ โอเคข้างในก็จะเป็นปั๊มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก control เขานะครับจะมี phase sequence นะแล้วก็ ตรงนี้เป็น max ของปั๊มนะครับ max ของคอมนะครับมี overload ทั้งสองนะทั้งปั๊มทั้งคอมนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้เป็น COPLAND นะครับผม โมเดลอะไรดูนะ ZR28K3 นะครับเป็น R22 นะ มี low pressure นะครับ dryer นะแล้วก็ high pressure switch นะครับผม ประมาณนี้นะด้านในนะ ดูข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างก็จะมีถังน้ำนะครับผม ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นคอยขดนะครับ เป็นคอยขดนะ coil in tank นะครับมีถังน้ำด้วยนะครับผมมีวาล์วบายพาสนะครับผมแล้วก็มีด้านกลับแล้ว มีลูกลอยในถังน้ำจะมีลูกลอยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฉีดนะครับ ปกติจะเป็น expansion valve หรือ cap tube ตัวนี้เป็น orifice นะครับผมใช้ได้นะ R22 โอเค ด้านหลังเครื่องมีอะไรไหม ก็จะมีป้าย name plate นะครับ ฝั่งนี้ ก็เหมือนตัวใหญ่นะครับก็จะมี water outlet นะครับก็คือน้ำเข้าโหลดนะ เป็นปลั๊ก power นะครับเป็นปลั๊ก power นะแล้วก็ water inlet นะครับผม make up ก็คือน้ำเติมนะครับ overflow นะครับน้ำล้นถังนะครับแล้วก็ water drain นะครับผม water drain มีวาล์วด้วยนะครับผม นี่ถ้าเราเปิดน้ำทิ้งนะครับเวลาสวิตนะน้ำก็จะทิ้งนะครับตรงนี้นะปิดโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องชิลเลอร์ขนาด 2 ตันนะครับ 24,000 BTU นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง run อีกทีก็ได้นะครับ โอเคเพื่อนๆเรามาดูนะครับตัวนี้กำลัง run อยู่นะ ตัวนี้เมื่อกี้น้ำ10กว่าองศานี้ประมาณ9นะครับ 9.0 นะ 9.0 องศาซีนะ ด้านล่างนะครับด้านล่างตัวนี้ครับเป็นปั๊ม circulate and supply นะครับ ดูนะมีวาล์วนะครับเห็นไหมตัวนั้นวาล์วนะวาล์วนะครับวาล์ว strainer ตรงนี้นะแล้วก็เข้าปั๊มนะครับตัวนี้ครับขึ้นมานะ เข้าไปไอ้ circulate น้ำในถังนะครับแล้วก็ตัวนี้จ่ายไป supply นะ cir and sub ครับผม เป็น coil in tank นะครับตัวนี้จะประหยัดไฟมากเพราะว่าไม่มีปั๊มมีปั๊มตัวเดียวอะครับผม โอเค กระแสคอมตอนนี้ก็ จะประมาณ 3.3 นะครับเวลาอุณหภูมิลงนะครับกระแสก็จะลงนะ โอเคเพื่อนๆตัวนี้นะครับผม แพ็กเกจชิลเลอร์นะครับขนาด 24,000 BTU นะครับแต่ body นี้ครับผม ทรงนี้ครับ cir and sub เป็นคอยล์ขดนะครับเราจะผลิตที่ 9,000 BTU นะครับ 24,000 BTU นะ แล้วก็ 30,000 BTU นะครับแล้วก็ 36,000 BTU นะครับเป็น R22 หรือ R407 นะครับ ถ้าเป็นตันก็จะประมาณ 0.7 นะครับตันนะแล้วก็ 1 ตันนะครับ2ตัน 2.5 ตันนะครับแล้วก็ 3 ตันนะ ตัวนี้อุณหภูมิตัดละ โอเค หากเพื่อนๆมี คำถามนะครับเรื่องเครื่องชิลเลอร์นะเราทำทั้งเป็นเพจนะครับ คลิปก่อนๆจะเป็นเพจ Heat Exchanger นะตัวนี้จะเป็น coil in tank นะครับคอยล์ขดในถังน้ำนะก็จะมีปั๊มตัวเดียวนะครับตัวนี้จะประหยัดไฟนะครับผมตัวนี้เครื่องชิลเลอร์นะครับขนาด 24,000 BTU นะครับพร้อมส่งนะตัวนี้นะผมหมุนให้ดูนะ นี่ครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับด้านหลัง เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนก็ได้ครับผม ด้านหลังนะครับผม ลูกค้านะ จ่ายไฟนะครับ380นะครับ50 เฮิร์ตซ์3เฟสนะครับผมแล้วก็ เติมน้ำนะครับผม make up นะเติมน้ำนะครับผมอันนี้ น้ำล้นถังนะครับกรณีลูกลอยเสียนะมีลูกลอยนะครับแล้วก็น้ำ drain ก็เวลาล้างถังนะครับนี่มีน้ำนะล้างถังโอเคแล้วก็ water outlet นะครับก็คือเข้าเครื่องจักรนะครับ water inlet ก็คือกลับจากเครื่องจักรนะ ใช้งานได้เลยนะครับวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเครื่องเลยเราแค่ ต่อน้ำเติมนะครับผม make up นะแล้วต่อน้ำไปเครื่องจักรนะครับเข้าโหลดนะแล้วก็กลับจากเครื่องจักรนะครับแล้วก็ใส่ปลั๊ก power นะครับมีปลั๊ก power ให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม โอเคแล้วเราก็ เปิดสวิตช์ได้เลยครับผม เปิดสวิตช์แล้วก็เครื่องก็จะทำงานได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนๆตัวนี้นะครับเครื่องชิลเลอร์นะขนาด 2 ตันนะ 24,000 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ พร้อมใช้นะครับมีปลั๊ก power นะมีเติมน้ำแล้วก็น้ำไปน้ำกลับน้ำล้นน้ำ drain นะครับแล้วก็ เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้หล่อเย็นแม่พิมพ์นะครับ เครื่องจักรต่างๆนะที่เกิดความร้อนเราไป cooling ระบายความร้อนในเครื่องจักรนะครับผมทั้งอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรม เคมีนะครับยาน รถยนต์ด้วยนะครับผมแม่พิมพ์ต่างๆพลาสติกนะครับผมใช้ได้หมดนะครับหล่อเย็น oil cooler ก็ได้นะครับตัวนี้นะ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ถูกใจนะครับ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อผมลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับผมสวัสดีครับ